ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ponsense อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โบสถ์สี่ชาติซึ่งดิฉันเกิดบนห้องวีคืออีหยัง รู้เลยนะคะว่าชะตากรรมก็คือต้องลงห้องวีแล้วหนึ่ง ก็คือตัวเองอะลงไปนั่งข้างล่างห้องวี โอเคลูก้าอยู่นี่ ฮูล่า ฮูล่า ฮูล่าอยู่กำแพงแตก หลุมหลังเครื่อง ฮูล่าเปลี่ยนเป้าหมายระวังรอบตัวให้ดี น่าจะเดินไปหานักสำรวจนะฉันว่า โอ้เห็นไหมบอกแล้วแม่นเหมือนจับวางซะถ้าซื้อหวยก็คือถูกแดกนะคะไม่ได้ถูกรางวัลถูกแดก เยี่ยมยอด ฉันเดาเอ๊ะตัวอะไรวะ การันเทียเหรอ เอออ๋ออู่ฉาง มันเป็นการเช็คไม่ได้แบบ กดพลาดใดๆทั้งสิ้นซึ่งมันก็ว้ามาหากูแล้วหนึ่ง แอบแป๊บแอบ อย่าบอกเขาอย่าบอกเขา แต่ว่ากูรู้ว่าเขาเอาปีเปอร์มาแน่ๆ โอ้ my god โอ้ my god รอบสอง เจ็บไหมคะพี่จมูกเบี้ยวหรือยัง รอนานๆคิดถึงก็เลยต้องมา ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉัน ขอสปินหน่อยเอ๊ะโอ้ยเจ็บ ไม่นะฉันกำลังจะตาย Oh my gosh บูมาม เขาเอาบิงมาเขาเอาบิงมาเขาเอาบิงมาหรือเปล่าวะอ๋อเขาเอาปีเปอร์มากูลืม ดิฉันลืมว่าเขาเอาปีเปอร์มา อ้าวเขาไม่แลกดิฉันแล้วเหรอหน้านี้ หน้านี้ เราต้อง แป๊บหนึ่ง อันนี้แล้วก็เปลี่ยน โอเค skill check ยังไม่เด้ง ใครต้องไปโอ้ยนักเอ้ยสวยว่ะเอา10 เอา10 10 10ไปเลยค่ะ ส่งไปสักหน่อยแล้วกัน เอา10 10 10ไปเลยค่ะ ทำไมเขาจุกกันเก่งจังเลยอ่ะกูก็คือโดนแผลแรกแบบ โอ๊ย มันเป็นการเช็คว่า hunter อยู่ตรงไหนก็คือเมื่อกี้ hunter เดินผ่านหน้าก็คือไม่รู้ สวยค่ะมีไทยใช่ไหม สวยมาก เราจะรอดไปด้วยกันทุกคน โอ้ shit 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 หาย shit หายค่ะเป็นเรือพังค่ะเรือหาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายโอ้มันไม่เปลี่ยนค่ะโอ้มันเปลี่ยนโอ้มันไม่เปลี่ยน มันกระดิ่งค่ะมันกระดิ่งควายงงแล้วโอ้เพื่อนตุย ชิดสวยค่ะ ชิบหายแล้วค่ะไม่สวยแล้วค่ะ เกือบดีแล้วเมื่อกี้เกือบดีแล้ว ตัวนี้จริงๆพับไว้ก็ได้นะ แอบทำไมนั่นน่ะเขาเห็นไหม ฉันเอาชิบหาย ชิบหายฉายที่นี่ เข้าไปช่วยเร็ว เราว่าเราจะตายกันหมดนะฉันว่า เขาอยู่ใกล้กำแพงพอที่จะรับไหมนะ โอเคเขาไม่รับฉันแน่นอนบอกเลย แล้วก็คือแบบก็คือเกลียดตอนแบบว่าเพื่อเรียกเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมไม่รับก็คือขัดไม่ได้ด้วย วอน GM นะคะ ฉันมาแล้วนักสำรวจวิ่งออกประตูไป เดี๋ยวนี้ วิ่งออกประตูเดี๋ยวนี้ now นี่คือคำสั่ง ฉันขอสั่งให้เธอวิ่งออกประตูเดี๋ยวนี้ มันกำลังจะหมด วิ่ง สวยงามมากนักสำรวจแรกเธอต้องออกไปแล้วเหรอ เย้ออกสี่ บอกเลยว่าถ้าไม่ได้ฉันก็คือแบบไม่ได้ออกสี่อ่ะ พอดีแบบ อ่านเกมขาดมากว่าเขาจะต้องไปไล่เพื่อนหน้าประตูแน่นอน